สวัสดีค่ะ ชื่อนายพริตรักษ์พันเลิศค่ะ
นะ
อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ แล้วก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวคือเปิดสำนักงานบัญชีค่ะ
อ๋อ
พี่น้ำหนึ่งไม่ได้อะไรนะแต่เรื่องเกดอ่ะพี่ต้องเคลียร์นะ
เออเขาส่งสายตากันนะฮะ
เออ
เดี๋ยวกลับบ้านต้องโดน
เออ บ้างนะอ๋อ
เจอกันยังไงฮะสองคนนี้
เออ
เจอกันที่สนามแบดค่ะเมื่อก่อนก็เป็นนักแบดเป็นเด็กซ้อมอยู่โรงเรียนหนึ่งค่ะก็มาตีแบดที่สายไหมก็เจอพี่เขาตอนแรกก็พี่เขายังตัวเล็กๆค่ะ แล้วก็ห่างไปหนึ่งปี
อ่า
ก็คือไม่ได้อะไรกับพี่เขามาเจอกันอีกทีตอนรายการแข่งก็คือก็คุยก็ทักไปคุยในเฟซเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดรายการหนูก็มาแข่งรายการเขาแล้วก็คุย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 กันไปเรื่อยๆจนบอกแม่ว่าแม่หนูชอบคนนึงแม่ก็ตกใจว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายหรือเปล่าก็บอกไม่ใช่ผู้หญิงอีกแล้วเหรอก็บอกไม่ใช่แล้วทีนี้ถามว่าไปชอบเพศอะไรก็สาวสองไงแม่ทีนี้แม่กับพ่อก็หันหลังให้กันเลยค่ะ
เออแม่กับพ่อก็อ้าว
พ่อแม่เขาก็ค่อนข้างโอเพนนะคะ เปิดใจ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ยึดติดว่าต้องเป็นเพศไหนขอแค่น้องเขามีความสุข และเรามีความสุขแล้วก็โอเคค่ะ
แต่พี่น้ำหนึ่งเราอยู่ในร่างสาวสองแบบนี้อยากรู้ว่าพอมีเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยสาวหล่อมาจีบเราอะพี่
ใช่ค่ะ เดิมก็คบกับผู้ชายมาตลอด แต่ก็ไม่เคยสมหวังกับความรักเลย เราก็ เราก็คิดไว้ในตัวในในในใจเสมอว่าถึงจุดจุดหนึ่งเราจะไม่คบใครอีกแล้ว เพราะว่าเราเจ็บมาตลอดจนมีน้องเข้ามา ทำให้เรารู้สึกว่า นี่คือความรักที่แท้จริง ไม่ใช่ความรักแบบปลอมๆ
อืม
แต่ว่าเราคบกันมาสองปีแล้ว
ใช่ค่ะ สองปีกว่าแล้ว
สองปีกว่าวางแผนอนาคตไว้ว่าไงคะ
อ่าวางแผนไว้ว่าถ้าน้องเขาเรียนจบเราก็จะแต่งแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้คุยกับทางที่บ้านทั้งสองฝ่ายแล้วก็ค่อนข้างโอเพนนะคะ ใช่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ติดขัดอะไรแล้ว
ถึงวันนี้มีอะไรจะบอกกันบ้างฮะ
ก็อยากจะขอบคุณพี่เขาเพราะว่าเขาคบกับหนูตั้งแต่เด็กๆก็เนาะก็เด็กก็เอาแต่ใจก็จะตามตลอดคือแบบว่าง้อตลอดง้อทุกวี่ทุกวันหนูก็งอนทุกวันก็อยากจะขอบคุณพี่เขาค่ะ
อ๋อ
เออ
แต่ไม่ลงจากรถนะพี่นะ ไม่
เออ
ไม่ลงอะ
ลงนะ
โชว์หวานหน่อยหนึ่งสองสาม เออ้
โอ ย
อ่าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.